สอง เฮ็ดหยังล่ะอาจารย์
<laughs> กำลังปลุกเสกนั่งปก
ปก
<laughs>
ปกอิหยังคะน้อย
ปกเอกสารนี่บ่เห็นบ่นี่ บ่เป็นบ่ได้อัน
อืม เกจิ
ไปนั่นไปนี่นำเขาจักเทื่อดอกหลายเอ้ยมีแต่เฮ็ดงานจอกๆแจ๊กๆจังซี่ล่ะ
บ่ได้ไปนั่งปก
บ่ได้ไปนั่งปกนั่งเสกนั่งสวดคือเพิ่นดอกบ่มีดอกแบบนั้น
เออ นั่งปกหยังนี่
มีแต่ปกเอกสารปกกัน กระดาษอยู่นี่ล่ะ <laughs> หน้าที่พระครับ พระเฮาบ่บ่แม่นว่าแต่สิมีหน้าที่เดียวเด้ครับพี่น้องทุกคนเอ้ย ต้องมองอีกเบื้องหนึ่งที่เวลาทำงานคณะสงฆ์นี่โอ้ยหลากหลายตัว อันฆราวาสเป็นแบบใดพระก็บ่ต่างกันหรอกครับ แต่เฮ็ดอยู่ในขอบเขตของความเป็นพระเท่านั้นเอง
อันนี้งานเอกสารบ่คะน้อย
ครับมาเอกสารอัน กำลังสิเช็คใบสมัครอันกองกองทุนสุขภาวะครับกองทุนสุขภาวะให้เพิ่นส่งมื้ออื่น
ของจังหวัด
มื้อมื้อสุดท้ายของจังหวัดครับ จังหวัดศรีสะเกษเฮา
จัง
สมัครตอนนี้ก็ยอดได้หลายแล้วล่ะอุทุมพรก็ได้เป็นร้อยอยู่
ครับ